นิยายเสียง เรื่อง กู๊ดบายมายไฮแคลอรี ประพันธ์โดย ฟ้ารดา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่2 ตอน ประกวดเต้น cover คนอ้วน เสียงไอจากลูกสาวตัวน้อยทำให้คึกฤทธิ์ใจแทบขาด กลัวว่าลูกจะเป็นหนัก เขารีบวางกระเป๋าเอกสาร ลงบนโต๊ะหน้าห้องนอน แล้วเปิดประตูเข้าไป จึงเห็นร่างกลมป้อมอยู่ในชุดหมีผ้านุ่มสีชมพูหวาน และมีฮู้ดคลุมศีรษะ ขณะนี้กำลังส่ายศีรษะไปมา อยู่บนหมอนที่เป็นรูปปลาสีฟ้าสดใส เด็กหญิงเจรกาเห็นบิดาเท่านั้นก็ส่งเสียงไอทีๆยิ่งกว่าเดิม คึกฤทธิ์หน้าตื่น กลัวว่าลูกจะไม่สบายหนัก เขาเอาหลังมืออังลงไปที่หน้าผาก แล้วถามเสียงรัวด้วยความเป็นห่วง น้องเจล เป็นอะไร ปวดหัวไหม ทำไมถึงไอหนักขนาดนี้ล่ะ พ่อ พ่อจ๋า <coughs> พ่อ อ้าว ไอใหญ่เลย คุณเพชร คุณเพชร ลูกเป็นอะไร ทำไมถึงไอหนักขนาดนี้ ผมว่าเราพาไปหาหมอดีไหม เขาตะโกนดังๆ หน้าตาตื่น เป็นห่วงลูกสาวคนเดียวที่ยังคงตั้งหน้าตั้งตาไอ เพชรกรัดกำลังปรุงอาหารอยู่ในครัว เธอวางทัพพีแล้ววิ่งเข้ามาในห้องนอน จากนั้นมองลูกอย่างงงๆ เมื่อครู่ก็ยังดีๆอยู่นี่คะ ทำไมตอนนี้ถึงไอเป็นบ้าเป็นบออย่างนี้ล่ะ ตัวก็ไม่ร้อน เอ๊ะ เสียงลูกไอแปลกๆ เหมือนแกล้งไอ น้องเจล เพชรกรัดจับโกหกลูกสาวได้ว่าแกล้งไอให้คึกฤทธิ์ได้ยิน เพื่อจุดประสงค์บางอย่าง คึกฤทธิ์เองก็พอจะรู้จึงได้แต่ยิ้ม พ่อบอกว่าถ้ากินช็อกโกแลตแล้วจะหายไอไงคะ นั่นไงว่าแล้วมารยาตั้งแต่เด็กเลยนะ คุณคึกว่ายังไงคะ ภรรยาหันหน้าที่มันเยิ้มมาถามความคิดเห็น เขายิ้มกว้าง ก้มลงไปอุ้มลูกสาวขึ้นมากอดไว้แนบอก แล้วบรรจงหอมแก้มยุ้ยหนึ่งฟอด คุณก็รู้ผมไม่เคยขัดใจลูก งั้นเราไปกินช็อกโกแลตกันเถอะนะ เย้ ดีใจจังเลยค่ะ เฮ้อ ตามใจลูกอย่างนี้ อีกไม่นานหรอกก็จะกลายเป็นเด็กอ้วน อุ๊ย เราลืมไป กำลังทอดเบคอนเนยจืดเอาไว้ให้ลูก รีบไปทำก่อนนะคะ เพชรกลัดได้แต่ค่อนขอดสามีที่ปรนเปรออาหารมากด้วยแคลอรี่ให้แก่บุตรสาว โดยที่เธอเองก็ไม่น้อยหน้าไปกว่าเขา ของหวานเลี่ยนมันจึงเป็นเมนูที่ขาดไม่ได้สำหรับเด็กหญิงเจรกา ซึ่งเธอรับประทานอาหารแบบนี้ทุกวัน และกลายเป็นเด็กอ้วนในที่สุด ทำไมเลี้ยงลูกเก่งอย่างนี้นะ ตัวอ้วนกลม น่ารักจังเลย บรรดาญาติญาติและพรรคพวกเพื่อนฝูง เมื่อเห็นเด็กหญิงเจรกา ต่างพากันเข้ามา จับต้องเนื้อตัวแล้วกอดรัดอย่างมันเขี้ยว เมื่อเห็นความอ้วนของเธอ บางคนจับแก้มแล้วบิดแรงๆ เด็กน้อยร้องจ้าด้วยความเจ็บปวด คนที่จับตกใจรีบแก้ตัวเพื่อให้ตัวเองพ้นผิดทันที ตายแล้วฉันทำให้หลานตกใจ ป้าจิ้งหรีดขอโทษนะจ๊ะ น้องเจลจ๋า จิ้งหรีด หญิงผู้มีวัยไล่เลี่ยกับเพชรกลัด ลูบไหล่ลูบหลัง เด็กหญิงเจรกา ปากก็พร่ำแต่คำว่าขอโทษ คนเป็นพ่อแม่ได้แต่ยิ้มและบอกว่าไม่เป็นไร แต่เด็กหญิงเจรการ่ำร้องในใจว่าหนูเจ็บแก้มยายป้าหยิกแก้มหนูทำไม เมื่อหญิงคนนั้นทำท่าจะอุ้ม เด็กหญิงเจรกาก็พาร่างที่พอกไปด้วยไขมัน วิ่งแก้มกระเพื่อมหนีไปทันที ตายแล้ว หลานคงอยากเล่นซ่อนแอบกับพี่น่ะ แน่ วิ่งไปซ่อนหลังตู้แล้ว ป้าจะหาเจอไหมนะ พี่จิ้งหรีด เล่นซ่อนแอบกับหลานสิคะ น้องเจลชอบค่ะ เพชรกลัดผาซื่อ คิดว่าจิ้งหรีดอยากจะเล่นกับลูกสาวเธอจริงๆ โดยไม่รู้ว่าจิ้งหรีดแกล้งเพื่อกลบเกลื่อนความผิดที่เผลอบิดแก้มเด็กหญิงเมื่อครู่นี้ บ้าสิ ใครจะอยากเล่นกับยายเด็กหน้าหมูล่ะ ไม่เห็นจะน่ารักตรงไหนเลย อ้วนตันสักขนาดนั้น ฉันแกล้งทำเป็นเอ็นดูไปอย่างนั้นเอง เพื่อให้พ่อของแกคิดค่าต่อเติมบ้านให้ในราคาถูกๆ พอบ้านฉันเสร็จแล้วก็จะไม่มาหาแกหรอกนะ เมื่อไม่มีทางเลือก จิ้งหรีดก็แกล้งเล่นซ่อนแอบกับเด็กหญิงเจรกา พอเพชรกลัดกับสามีเดินไปทางอื่น เธอจึงทำผีหลอก เด็กหญิงเจรกาตกใจ ร้องจนตัวสั่น เพชรกลัดต้องเข้ามาโอบกอด แต่อุ้มเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว เพราะเด็กหญิงมีน้ำหนักตัวมาก เธอจึงได้แต่จูงมือลูก เมื่อมองไปที่แขนที่เต็มไปด้วยเนื้อเป่งแน่น เพชรกลัดถึงกับใจหาย เธอเริ่มกังวล กลัวว่าลูกจะเป็นโรคอ้วน ซึ่งเป็นโรคที่อันตรายต่อชีวิตมาก ไก่ทอดสไปซี่จากร้านดัง2กล่องใหญ่ มันฝรั่งทอดราดชีสและโคลาแก้วจัมโบ้ถูกนำมาวางลงบนโต๊ะตรงหน้าเด็กหญิงจรกาในวัย12 ขวบ เธอกำลังอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบ ดวงตาทั้งสองข้างจ้องไปที่หนังสือเล่มหนา แต่มือที่มีนิ้วอวบอูมตักขนมหม้อแกงหน้าเผือกกับวุ้นกะทิใบเตยขึ้นมารับประทานและปากก็ขยับไม่หยุด น้ำสีแดงหนึ่งเหยือก น้ำแข็งยูนิคลอยอยู่ด้านบน ด้านนอกมีหยดน้ำเกราะพราว บ่งบอกถึงความเย็นจัด หลอดสองอัน เสียบเอาไว้ มีร่องรอยการดูดไปบ้างแล้ว เพชรกลัดมองบุตรสาวด้วยความกังวล หลังจากเห็นการรับประทานทั้งของคาวและหวาน อย่างไม่บรรยะบรรยัง ความอ้วนไม่ต้องพูดถึง นุ่งกางเกงหรือกระโปรงแบบติดตะขอไม่ได้ ต้องเปลี่ยนมาใช้แบบขอบยางยืด เธอเคยพาบุตรสาวลดน้ำหนักด้วยการออกกำลังกายและจำกัดอาหาร สุดท้ายก็พ่ายต่อเสียงร้องออดอ้อนอย่างน่าสงสาร ว่าเหนื่อยใจแทบขาดและไม่มีแรงเดิน เธอทนเห็นหน้าซีดขาวของลูกกับเหงื่อที่ผุดพราวออกจากรูขุมขนที่อยู่บนใบหน้าไม่ได้ และเมื่อเห็นลักษณะการเดินขาลากของลูกแล้ว คนเป็นแม่ผู้รักลูกมากอย่างเธอนั้นเห็นแล้วใจจะขาด จึงยุติความคิดที่จะให้ลูกลดน้ำหนัก ของที่เจลอยากกินแม่ซื้อมาแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่า ซื้อไก่ตั้ง2ชุดแน่เพชรกลัดประชดลูกไกลๆ คิดว่าลูกสาวคงรับประทานไม่หมด พอซื้อไก่ทอดขนาดใหญ่ถึง2ชุดด้วยกันทว่าคนเป็นแม่ถึงกับใจหายวาบ เมื่อได้รับคำตอบด้วยเสียงที่ร่าเริงว่า สบายมากค่ะ ไม่เกินชั่วโมง เรียก ยายเจล กินไหวหรือลูก นี่มันอาหารสำหรับคนทั้ง5คนเลยนะ เจลกินคนเดียวหมดค่ะ ของอร่อยแบบนี้ อ่านหนังสือไป กินไป สวรรค์ทั้งเป็น ลูกเอ๋ย กินขนาดนี้สงสัยกระเพาะครากแล้วมั้ง ใครก็ได้ช่วยทำให้ลูกฉันหยุดกินที เพชรกลัดพูดเหมือนจะให้ตลก ทั้งที่ความจริงแล้วไม่ตลกแม้แต่นิดเดียว เธอทุกข์ใจที่สุดต่อการรับประทานอาหารแบบวินาศสันตโรของบุตรสาวที่มีใบหน้าสวย แต่รูปร่างขยายขึ้นทุกวัน เธอจะต้องหาซื้อครีมกระชับสัดส่วนมาให้ทา เพราะกลัวว่าผิวเนื้อจะแตกเป็นริ้วรอยจนน่าเกลียด คึกฤทธิ์อยู่ใกล้ๆตรงนั้น เขาแปลกใจที่ได้ยินเสียงภรรยาตะโกนเสียงดังจึงโผล่พรวดเข้ามา คุณเพชรเป็นอะไร ทำไมตะโกนเสียงดังยังกับจะมีคนเข้ามาปล้ำแน่ ปล้ำก็ดีสิ ฉันไม่ร้องด้วย คุณคึก ฉันทนเห็นลูกกินเยอะๆ แบบนี้ไม่ได้แล้วนะ อ้วนสักขนาดนี้ หุ่นเสียกันพอดี ฉันจะจำกัดอาหารไม่ให้กินของหวานอีกแล้ว เอาเถอะนาปล่อยไปก่อน ลูกเราอยู่ในวัยกำลังกินกำลังนอน ถ้าเราลดอาหารจะทำให้ลูกไม่มีพลังงานไปหล่อเลี้ยงสมองนะ แล้วลูกเราก็จะโง่ ผมถามจริงๆเถอะ คุณทนได้หรือ ถ้าลูกบอกว่าแม่จ๋าลูกหิวไม่ไหวแล้ว ใจจะขาด ผมจะบอกให้คุณรู้เอาไว้นะ ความสุขของแต่ละคนแตกต่างกันออกไป ยายเจลมีความสุขกับการกิน คุณไม่อยากเห็นลูกมีความสุขหรือไงครับ ไม่มีคำพูดใดๆ จากคนเป็นภรรยานอกจากเสียงถอนหายใจดังๆ และปวดหัวใจมากยิ่งขึ้น เมื่อเห็นบุตรสาวร่างอ้วน จับน่องไก่ทอดแบบรสจัดจ้านด้วยผงสไปซี่ ใส่ปากที่อ้ารอ กัดดึงหนังกรอบๆ เนื้อนุ่มหอมกรุ่น แล้วหายเข้าไปในปากคำใหญ่ เธอเคี้ยวเร็วๆ แล้วกลืนลงคอ และกัดใหม่อีกครั้งจนหมดน่อง ลำดับต่อไปคือส่วนสะโพกชิ้นโต เสียงฟันกัดเนื้อกับแป้งทอดกรอบ จนเกิดเสียงดังกรอบ เพชรกลัดแทบทรุดลงไป กองกับพื้นเมื่อลูกรับเอาแคลอรี่จำนวนมากเข้าไปในร่างกายเพิ่มมากขึ้น ฉันเอาหัวเป็นประกันเลยว่า ชาตินี้ยายเจลลดน้ำหนักไม่ได้หรอกคุณ ตราบใดที่คนเป็นพ่อให้การสนับสนุนการกิน และแม่อย่างฉันใจอ่อนทุกครั้งที่ลูกร้องขออาหารกิน คึกฤทธิ์หัวเราะหึ่ๆพยักหน้าหงึกและเอ่ยคำพูดที่ทำให้เพชรกลัดเย็นยะเยือกจับขั้วหัวใจ ตามนั้น ใบปลิวแผ่นหนึ่งวางแหมะอยู่ตรงหน้าเจรกาที่กำลังกัดแฮมเบอร์เกอร์ไก่ชิ้นใหญ่ เด็กสาวในชุดมัธยมปลายเงยหน้าขึ้นมองเด็กหนุ่มเรือนร่างผอมบาง จุดเด่นบนใบหน้าที่เห็นได้ชัดก็คือ คิ้วกันอย่างเป็นระเบียบ ปากชุ่มไปด้วยลิปสติกแบบเจลใส บัดนี้บรรจงยิ้มสุดฤทธิ์แม้ว่าจะไว้ผมรองทรง แต่ท่าทางตุ้งติ้งบ่งบอกถึงว่าเป็นสาวประเภทสอง อะไรยะยายตังทอน ดูดูให้ดี อย่ามัวแต่สนใจกินนักสิยะ ฉันเห็นว่ามีประโยชน์แก่ตัวเธอที่จะช่วยให้เป็นการละลายไขมันในตัวออกมาซะบ้าง ถ้าทำสำเร็จนะ ชนะการประกวดก็จะเป็นการสร้างชื่อเสียงแก่วงตระกูลของเธอมากเลยนะ บอกมาเหอะ เราขี้เกียจอ่านกำลังอร่อย เบอร์เกอร์ร้านนี้ขนมปังทั้งหอมและนุ่ม มายองเนสก็มัน ซอสมะเขือเทศ เปรี้ยวหวานกำลังพอดี ผักก็สดกรอบ เนื้อไก่ทอดนุ่มมาก แทบละลายในปากเชียวนะเธอ โอ้ยพอทีเถอะยะไม่คุณ บรรยายเสียจน ท้องไส้เราร้องครวญคราง หยุดกินก่อน นี่คือโครงการ ประกวดเต้น cover เพลงเกาหลีสำหรับคนอ้วนของโรงเรียนเรานะ ผู้ที่เข้าประกวดต้องมีน้ำหนัก 70 กิโลกรัมขึ้นไป คุณสมบัติไม่มีอะไรมาก ขอแค่อ้วน เป็นเด็กของโรงเรียนเรา แล้วเต้นพลิ้วๆมันๆ เต้นเป็นทีม ทีมละ 5 คน แล้วชิงถ้วยรางวัลกับเงิน 5,000 บาท นี่ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ มีแถมไก่ทอดอีกหนึ่งกระทะเชียวนะ ฮะ ฉันไม่เอาหรอกงานนี้ ขอบายนะ เจลกาปฏิเสธทันควัน ไม่ยอมรับข้อเสนอของตังทอนที่ต้องการให้เธอเข้าประกวดเต้น cover ของคนอ้วน ด้วยจุดประสงค์หลักก็คือ อยากให้เจลกาลดน้ำหนักลงบ้าง ตังทอนคงเห็นว่าในแต่ละวันเธอขยับปากไม่หยุด ว่างเป็นไม่ได้ ต้องหาของกินใส่ปาก การเคลื่อนไหวร่างกายน้อยมาก ตังทอนกลัวว่าเจลกาจะอ้วนไปมากกว่านี้ ซึ่งจะเป็นผลเสียต่อสุขภาพ ไม่ได้ เธอจะต้องเป็นตัวแทนของห้อง ไปสมัครเต้นนะ ห้องเรามีผู้หญิงอ้วนมากกว่า5 คน และเธอคือคนที่พวกเราเลือกเอาไว้แล้ว ไม่ ไม่เต้น ไม่สมัคร ฉันอาย เต้นไม่เป็นหรอก ไปให้คนอื่นเถอะนะ please no เธอคือผู้นำทีม เราจะเสียสละเวลาที่จะทำสวยมาเป็นครูสอนเต้นรำให้พวกเธอ รับรองว่ามีแต่ท่าเลิศๆงานนี้ลืมคำว่าปฏิเสธไปได้เลยนะ และเราขอตั้งทีมเอาไว้แล้วว่า Elephant Dance ตังทอนทำเสียงเหี้ยม จิกตาใส่อย่างน่ากลัว เจรกาเย็นว่าไปทั้งตัว แล้วตะโกนเสียงดังจนเพื่อนนักเรียนที่อยู่ในบริเวณนั้นหันมามองเป็นตาเดียวกัน แม่จ๋าช่วยเชลด้วยยายช้างพังเป็นอะไร ดานูบเด็กหนุ่มผมเกรียนถลันเข้ามาแล้วยื่นหน้ากวนๆมาให้ เจรกาหยุดส่งเสียง หน้าหงิกงองามและกรีดลั่นเมื่อนักเรียนชายร่างผอมแห้งซึ่งเป็นเพื่อนร่วมห้องเข้ามาดึงแขนให้เธอลุกขึ้น นี่ไงตุ่มเคลื่อนที่ โอ้โห ไม่ไหวแล้วทำยังไงก็ไม่ขยับ เฮ้ย พวกเรามาช่วยกัน พายายเจลเข้าห้องได้แล้ว ปล่อยให้มานั่งกินกล้วยกินอ้อย อยู่อย่างนี้ได้ยังไงนะ แปรนช้างน้ำ <laughs> ดานุบส่งเสียงเหมือนช้างร้อง และล้อเลียนเจรกา ยั่วโมโหได้ไม่น้อย เธอจึงยกขาขึ้นทำท่าจะเตะ แต่เสียการทรงตัวจนล้มคลืน ก้นจ้ำเบ้า ลงกับพื้นฝุ่นฟุ้งกระจาย เสียงเด็กนักเรียนที่อยู่ตรงนั้นพากันหัวเราะชอบใจ ตังทอนเห็นดังนั้นก็ส่งเสียงด่าตามสไตล์กระเทยปากจัด ซึ่งก็เป็นที่ขบขันแก่เจ้าเพื่อนจอมเกรียนทั้งสอง ที่ยั่วเจรกากับตังทอนให้อารมณ์เสีย ฮะ อะไรนะ เจลจะสมัครประกวดเต้น cover เหรอลูก เพชรกลาดตกใจจนแทบสิ้นสติ เมื่อลูกสาวรูปร่างเฮฟวีเวทบอกเรื่องสำคัญ หลังจากอาหารมื้อใหญ่ที่ประกอบไปด้วยข้าวผัดปลาหมึกจานจัมโบ้กับต้มยำรวมมิตรทะเลหมดเกลี้ยงภายในเวลาแค่ 20 นาที แต่เจรกายังไม่อิ่ม เธอมองหาของหวานล้างปากเป็นการตบท้าย ทำไมแม่ต้องทำท่าตกใจอย่างนั้นด้วยล่ะคะ นั่นสิคุณทำยังกับว่าผมพาเมียน้อยเข้าบ้านเนี่ยคุณคึกลองสิคะแค่เห็นเงาของมันปรากฏแล้วก็ฉันก็ล่อนด้วยมีดทำครัวแล้วล่ะแทนที่จะเป็นเรื่องตลกกลับพลิกสถานการณ์กลายเป็นตึงเครียดทันทีคึกฤทธิ์รู้ว่าพลาดอย่างมหันต์ที่เอาเรื่องมือที่สามเข้ามาล้อเล่นเพื่อให้ขำๆแต่เพชรกลัดกลับโกรธเป็นฟืนเป็นไฟจ้องหน้าเขาตาเขียวปัดเวลานี้น่ากลัวเหมือนผีนางตะเคียนที่เขาเคยดูในละครไม่มีผิดผมล้อเล่นไม่ล้อเล่นล่ะมันจะต้องมีเค้าลางบ้างแหละไม่อย่างนั้นคุณคงไม่พูดออกมาหรอกนี่แสดงว่าแอบไปมีชู้แล้วซ่อนเอาไว้ใช่ไหมบอกมาว่ามันเป็นใคร เอาแล้วไงงานเข้าเพราะปากพร่อยๆพูดด้วยความคึกคะนองคึกฤทธิ์โมโหตัวเองจนแทบจะเขกกะโหลกตัวเองให้แตกเขาลืมไปว่าพูดเรื่องผู้หญิงไม่ได้เพชรกลัดจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟซึ่งก็เคยเจอมาหลายครั้งแล้วกว่าจะปรับความเข้าใจกันได้ก็แทบแย่เจรกาเห็นว่ามารดาลืมซักถามเกี่ยวกับการสมัครเต้น cover คนอ้วนของเธอตอนนี้กำลังเข้าสู่โหมดซักฟอกบิดาเด็กสาวจึงพาร่างอ้วนกลมเคลื่อนย้ายออกจากโต๊ะรับประทานอาหารและเข้าไปในครัวเปิดตู้เย็นหาไอศครีมรสช็อกโกแลตชิพซึ่งเป็นของโปรดและเห็นว่ามีเหลือติดก้นถังแค่เพียงเล็กน้อยเธอจึงเอาช้อนแบนๆตักเข้าปากแค่เพียง3คำก็หมดเธอจึงรีบยกหลังมือปาดริมฝีปากเช็ดคราบเลอะเพียงปรืดหนึ่งเหลือแค่นี้จะพอยาไส้อะไรต้องออกไปหาซื้อแล้วพ่วงด้วยเค้กสัก2ชิ้นสาวน้อยร่างมหึมาวางแผนเรื่องของการกินลำดับต่อไปแล้วคว้ากระเป๋าสตางค์จากนั้นเดินเร็วๆออกจากห้องครัวผ่านมาที่โต๊ะรับประทานอาหารเห็นพ่อกับแม่นั่งหน้าดำคล่ำเครียดคงถกกระทู้เมียน้อยยังไม่จบกันแน่ๆจึงเป็นการเปิดโอกาสให้เธอไปหาของอร่อยรับประทานได้อย่างสะดวกโดยไม่ถูกตำหนิด้วยสายตาจากมารดาที่มักจะขวางเมื่อเห็นเธอออกไปซื้อของกินยายเจลจะไปไหน เท้าอวบอุ่มที่ซอยทีทีมีอันต้องเบรกรืดเมื่อเสียงกราดเกรี้ยวจากมารดาได้ดังขึ้นเจลกาค่อยๆเอี้ยวล่างที่พอกไปด้วยไขมันกลับไปข้างหลังอย่างช้าๆเห็นแม่ยังไม่สิ้นกระบวนการซักฟอกพ่อเรื่องเมียน้อยเจลไม่อยากรับรู้อะไรเลยจะออกไปข้างนอกดีกว่าเดี๋ยวกลับมาค่ะรู้สึกว่าเราไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนที่พ่อแกพูดเรื่องนางเมียน้อยเลยนะ แล้วออกไปข้างนอกทำไมต้องเอากระเป๋าสตางค์ไปด้วยจะไปซื้อของกินใช่ไหมแม่ไม่รู้อะไรท้องยังไม่เต็มเลยจะต้องหาอะไรลงไปบ้างละยายเจลข้าวผัดจานใหญ่ยักษ์คนกินกันทั้งครอบครัวก็ยังไม่หมดแต่แกฟาดคนเดียวเกลี้ยงแล้วยังต้มยำหม้อไฟนั่นอีกพ่อกับแม่กินแค่คนละคำสองคำที่เหลือแกกินคนเดียวนี่ยังไม่พอต่อความต้องการอีกหรือไง หิวเค้กหิวไอติมถ้าหากไม่ได้กินมันจะไม่มีแรงหรือว่าแม่อยากเห็นเจลนอนแห้งตายล่ะสาวน้อยยกเอาเรื่องความเป็นความตายมาขู่อีกเช่นเคยเพราะจับจุดถูกว่าท่านรักสุดหัวใจแค่ไอแคกเดียวก็แทบจะพาเข้าโรงพยาบาลคึกฤทธิ์เห็นภรรยาเงียบเขายิ้มขำๆตามด้วยเสียงกระซิบเบาหวิวสุดท้ายคุณก็ยอมให้ลูกไปซื้อของกินเหมือนเคยไม่รู้ว่าจะห้ามทำไมหยุดคุณห้ามพูดคดียังไม่จบคืนนี้ห้ามนอนถ้าไม่ชี้แจงว่ามันเป็นยังไงโธ่สุดท้ายความซวยก็มาตกที่ผมอีกไม่มีอะไรแค่ล้อเล่นขำๆคนที่คุณควรสนใจโน่นลูกสาวคนสวยหุ่นโอ่งมังกรราชบุรีนางจะสมัครเข้าประกวดเต้น cover เพลงเกาหลีผมยังนึกไม่ออกเลยว่ามันจะเต้นท่าไหนยกขาเหวี่ยงไหวไหม นั่นสินึกยังไงถึงอยากเต้นหรือว่าผีปาร์คจองมินเข้าสิงนะใครกันปาร์คจองมินคุณนี่ตกข่าวไม่สนใจเรื่องเดินๆบ้างเลยปาร์คจองมินคือครูสอนเต้นชื่อดังของเกาหลีไงเขาแขวนคอในบ้านแฟนฉันรู้จริงรู้ลึกเพราะติดตามข่าวบันเทิงบ่อยๆผมอ่านข่าวในเว็บทุกวันไม่เห็นรู้เรื่องเลยเสียชีวิตเมื่อไหร่ล่ะคึกฤทธิ์ถามขณะจ้องหน้าภรรยาที่อ้ำอึ้งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยเสียงอ่อยและท่าทางอายๆก็ประมาณปลายเดือนกุมภาปี54นะโอ้ยคุณข่าวไม่เดินแล้วล้าหลังมากไม่เอาละผมไปนอนคิดโครงการสร้างคอนโดมิเนียมแบบทันสมัยให้คนมีเงินเช่าดีกว่าเอาไว้รองรับเวลาที่ยายเจลเรียนจบลูกเรารูปร่างใหญ่ยักษ์ขนาดนี้คงทำงานที่ไหนไม่ได้หรอกนะนอกจากดูแลกิจการของตัวเองเห็นไหมล่ะครับคุณได้ผัวจบสถาปัตย์มีประโยชน์ตรงนี้ตอนแรกก็รับเหมาก่อสร้างเก็บเงินเก็บทองได้ก็สร้างคอนโดหรูคุณจะว่าฉันเรียนจบอักษรเอาความรู้เก็บใส่ลิ้นชักหรือไงยะแต่ฉันเป็นที่ปรึกษาเวลาที่ลูกมีปัญหาเรื่องการเรียนนะเพชรกลัดไม่ยอมลงให้คึกฤทธิ์เช่นเคยทุกครั้งที่พูดถึงความรู้ที่เรียนมาแต่ไม่ได้นำมาใช้ประกอบในการทำมาหากินสามีเป็นผู้หาเงินเลี้ยงเพียงอย่างเดียวเธอจึงหาข้ออ้างเพื่อไม่ให้ถูกกล่าวหาว่าเรียนจบปริญญาตรีแต่ไม่ได้เอามาใช้งานคึกฤทธิ์ไม่อยากมีปัญหาจึงสงบปากสงบคำความบาดหมางจึงไม่เกิดขึ้น